ผมจะไม่ยอมที่จะปล่อยงานไปแล้วผมยอมรื้อทิ้งหมดเลยถ้าเกิดมันผมไม่รัก ที่จะเปล่งเสียงออกมากับสิ่งที่ผมร้องที่ผมเขียนเนี่ยมันไม่ได้อะ ทำยังไงให้มันคนรักเราจริงเอ่อคนรักสินค้าที่เราเราให้เขาจริงแล้วมันจะอยู่เป็นอมตะ คนอาจจะลืมไปเลยว่าผมไม่เคยเป็นนักร้อง <laughs> ถ้ากินกินเนื้อกินกินร้านของผม
พี่โตครับวันนี้เองถือว่าร้านเรากลับมาดำเนินการได้ตามปกติแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ วันนี้วันนี้เลยนะวันนี้เลยครับ
ครับ
ครับผม
ปกติแล้วนะฮะ
ครับผม
ทีนี้คุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยก็ติดตามพี่โตกันมาแล้วก็บางส่วนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่มาที่ที่ไปนะฮะก่อนที่เราจะมาทำร้านอาหารเนื้อแท้หรือว่าจะเป็นธุรกิจของเราเนี่ยแรงบันดาลใจต่างๆอยากจะให้พี่โตเล่าให้คุณผู้ฟังนิดหนึ่งครับว่าที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
จริงๆร้านอาหารเนี่ยมันเป็นมันเป็นการต่อยอดมาอีกทีหนึ่งจากจากความรักอีกอันหนึ่งของผมก็คือผมชอบเรื่องเนื้อวัวผมชอบกินเนื้อวัวนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากว่าผมไม่สามารถหาเนื้อวัวที่มีคุณภาพ ที่ดีแล้วก็ราคาที่เหมาะสม นะครับในเมืองไทยได้เมื่อสิบห้าปีก่อนสมัยยังเป็นนักร้องอยู่นะก็เลย มันหาหาไม่ได้จริงๆเลยเพราะเมืองไทยตอนนั้นอาจจะ
ครับ
<coughs> ยังไม่มีความคนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ยังยังยังไม่ได้เป็นคนที่ชอบเนื้อมากเท่าไหร่ นะครับมันไม่เหมือน
ครับ
สมัยตอนนี้นะครับก็เลยมีความคิดอยากจะ อยากจะ จริงๆอยากจะทำฟาร์มเองแต่นี้พอทำดูไปดูมามันก็ทำไม่ได้เพราะฟาร์มเราไม่ใช่ชาวนาเราไม่ใช่
อืม
คน ปศุสัตว์มามา
ปศุสัตว์จริงๆ
เอ่อส่วนใหญ่เขามีประสบการณ์จากพ่อจากโอ้โหมันมานานแล้วอะเราคนกรุงเทพอยู่ดีๆ
ครับ
ทะเลนไปเล่นอย่างนั้นก็ผมว่ามีมีมีร่วงอะนะเพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสที่จะ รู้จักกับคนในการพัฒนาเนื้อทีนี้รวบให้สั้นเลยคือพอพอมาทำเรื่องวัวไปมามาเจอโอกาสเจอคนกลุ่มคนที่เป็น คนที่ทำปศุสัตว์เรื่องวัวโดยเฉพาะเนี่ยซึ่งเขาไฟแรงมากเหมือนกันแล้วก็แล้วก็
ครับ อืม ครับ
ก็เลยมามาจอยกันแล้วก็แล้วก็มาคิดกันว่าทำยังไงให้เอาวัวพันธุ์ที่ผมชอบ ก็กว่าจะ
ครับ
คุยกันก็รู้เรื่องกับชาว กับผู้ผู้ผู้เลี้ยงวัวเนี่ยเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนทำอาหารเขาเลี้ยงวัวเป็นแบบ
อืมอืม
เขาเลี้ยงวัวอย่างเดียวฉะนั้นเขาก็อาจจะยังไม่ไม่ค่อยเชื่อในในในผมในตอนนั้นที่ผมบอกว่าไม่แต่ละวัวเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของมันแต่ละส่วนของมีเอกลักษณ์ของเอกลักษณ์ของมันซึ่งปัจจุบันคนไทยก็ยังยังอาจจะมีหลายคนที่ยังไม่ไม่รู้เรื่องตรงนี้ว่ามันขึ้นอยู่การเลี้ยงมันอยู่กับสายพันธุ์วัวก็เลยพอเขาเอาวัวเข้ามาจากต่างประเทศอยู่แล้วหลายพัน
อ่าฮะ ครับ
ผมก็เลย
อืม
คุยกับเขาแล้วก็เอ้ย เชื่อทุกตัวเลยทุกพันเลยแล้วก็
ครับ
ผมก็ปิดตาเหมือนตาบอดวางบนจานทำสเต็กให้แล้วก็ให้กับให้กับ ไอ้พวก ชมรมเนื้อทั้งหลายแล้วก็ตัวเจ้าของฟาร์มเองเนี่ยให้เขาลองชิมปรากฏทุกคนก็ชี้ไปที่ผมบอกที่ผมเลือกว่าอันนั้นอันนี้อันนี้ดีสุดที่เขาโดยที่โดยที่เขาไม่ได้เขาไม่รู้ว่าผมให้ชิมอะไรผมบอกว่านี่ไงก็คือวัวพันธุ์ที่ผมบอกตอนนี้ มันมีผลเขาก็โอ้ไม่ไม่อยากจะเชื่อขนาดนั้นใช่โซตอนนั้นก็พัฒนากับฟาร์มซึ่งฟาร์มนี้ก็ไฟแรงมากเราสนิทกันนะครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็มาพัฒนาทำยังไงให้รสชาติของวัวเนี่ยมันดีขึ้นจากจากตอนตอนแรกอีกก็จนมาสรุปเอ่อเรื่องอาหารของวัวแล้วก็มาเป็นธุรกิจของการขายเนื้อสดก่อนอันนี้คือ
อืม ครับ
ความความฝันแรกของผมมันมันอัลฮัมดุลิลละห์มันประสบความสำเร็จไปแล้วก็คือ
อืม
เอ่อมันได้ทำประสบความสำเร็จหมายถึงได้ทำนะคือ
ครับ
คนยังไม่รู้จักคนยังไม่เชื่อใจผมเหมือนกันโอ้เป็นนักร้องมาทำอย่างนี้ได้ไงเอ่อเราจะรู้ ขนาดนั้นไหมเอ่อคือผมเองอ่ะไม่รู้ขั้นตอนในการเลี้ยงแต่ว่าผมเข้าใจรสนิยมดีเพราะฉะนั้น
อือฮึ
อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องดูแลเรื่องรสนิยมเรื่องรสชาติเรื่องคุณภาพของตรงนี้แล้วก็โคกับคนที่เขาเป็นมืออาชีพประมาณสามเจน รุ่นปู่รุ่นทวดเขาทำอะไรมาเรื่อยแล้วเป็นฟาร์มที่ใหญ่เขาก็เชื่อมั่นในเราแล้วก็ก็เลยก็เลยก็เลยได้มาแต่ทีนี้
ครับ
พอทำทำไปทำมาเนี่ย เนื้อวัวเราเอามาทีขึ้นมาจากเมืองนอกมาทีเป็นพันตัวพันกว่าตัวสองพันตัว
ครับ
ทีนี้พอเราขายสเต็กสเต็กคนเชื่อแล้วแต่ทีนี้ส่วนอื่นแล้วเราสเต็กมันในวัวมันมีแค่หนึ่งในห้าของส่วน ทีนี้อีกสี่ส่วนวัวเราก็ไม่รู้ทำยังไงดีคนยังไม่เข้าใจว่ามันเล่นอะไรได้บ้างก็เลยเกิดธุรกิจร้านอาหารเพราะผมเลยคิดทำยังไงให้เนื้อส่วนพิเศษส่วนอื่นๆจากวัวที่พิเศษเนี่ยทำให้คนรู้โอเคเราทำอาหาร
อืม ครับ อือฮึ
basic อย่างกะเพราอย่างก๋วยเตี๋ยวอย่าง
อืม
เนื้อตุ๋นอย่าง หลายหลายอย่างเนื้อเค็ม หลายหลายอย่างเนี่ยมันถ้าใช้เนื้อที่มีคุณภาพดีมันก็จะมี
ครับ ครับ
การยกระดับของตัวอาหารเดิมๆที่เราคุ้นคุยคุ้นๆกันอยู่เนี่ยผมก็เลย
อือฮึ
มามามาเริ่มทำคอนเซปต์ร้านอาหารที่เป็นร้านเนื้อแท้ เอ่อมันก็เลย
อะฮะ
คนได้รู้ว่าโอเคโอ้โหเฮ้ยกะเพรากะเพราอย่างพวกยูทูบเบอร์หลายๆที่มากินเขาก็
ใช้เนื้อคุณภาพนะครับ
เออเขาก็งงว่าทำไมมัน up กะเพรา basic มัน up ขึ้นมาขนาดนั้นบอกก็เนี่ยเพราะคุณภาพของวัวมันทำให้
ครับ
เกมมันเปลี่ยนมันก็เลยเป็นเรื่องของเนื้อแท้ปัจจุบันซึ่งคนชอบในรสชาติกะเพราซึ่งก็มีวิธีการทำเหมือนเดิมนะแต่เนื่องจากเนื้อวัวและส่วนของมัดกล้ามเนื้อที่เรา เราเข้าใจว่ามันควรจะใช้ส่วนไหนมาทำเมนูไหน หรือแม้กระทั่งตอนนี้พอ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 เนื้อแท้ได้ก็ในในเนื้อสดของเราก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยซึ่งเนื้อสดส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราจะขายที่ตัวร้านเนื้อแท้ให้เอากลับไปบ้านแล้วก็ที่แมคโครเอ่อหรือห้างนะครับซึ่งเขาก็จะรู้ว่าอ๋อโอเค
อืม ครับ
เนื้อแท้ใช้อันนี้ทำกะเพราเนื้อแท้ใช้นี่ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อแท้ใช้นี่ทำซุปเขาก็จะรู้ว่าเขาควรจะเลือกเนื้อส่วนไหนเอาไปเล่นเอาไปทำเอง
ครับ อืม
และนี่ก็เรื่องราวของเราตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจนจบว่ามันเป็นอย่างนี้ฮะ
เริ่มต้นนะครับ
ครับ
อืม ก็คืออย่างที่บอก ก็คือพัฒนาส่วนที่เป็นเนื้อจากความรักความชอบในเนื้อออกมาเป็นแบรนด์
ครับ
Company B
ครับ
นะครับ ส่วนนั้นที่เป็นเนื้อสดที่ขายกันไป
ครับ
แต่ว่าที่ถือว่าโตกระหึ่มแล้วก็เป็นที่ฮือฮามากก็คือร้านเนื้อแท้ที่เรามีการพัฒนามาแล้วก็ได้รับการตอบรับสูงมาก
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้หัวใจสำคัญในการทำร้านเนื้อแท้ครับพี่โต อยากทราบว่าพี่โตได้มีการใส่ไอเดียอะไรลงไปในการทำธุรกิจของเรา จุดขายสำคัญที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยคนติดกันเยอะมากๆเลยฮะ
ข้อแรกผม สำหรับผมความเชื่อผมคือพระเจ้าให้นะข้อแรกผมผมเอาเครดิตตรงนั้นไม่ได้เพราะโอกาสเนี่ยมันไม่มีใครที่จะสร้างได้สำหรับผมมีแต่คนที่จะไปอยู่ในจุดที่มีโอกาส เพราะฉะนั้นผมให้เครดิตตรงนั้นหรือว่าตัวเองเก่งหรืออะไรเนี่ยมันผมไม่สามารถทำตรงนั้นได้ แต่โอกาสที่ให้ก็คือสิ่งเดียวที่ผมทำที่ผมคิดว่าผม ให้เครดิต ตัวผมเองกับกับทีมงานของผมได้ก็คือว่าความไม่ยอมที่จะให้ของที่เราเองไม่ไม่ ไม่พอใจเนี่ยออกไปสู่คนคนขาย เพราะฉะนั้นรสชาติคุณภาพของวัวที่ผมกับอย่างอย่างที่ฟาร์มลุงชาวเนี่ย ไม่ยอมอ่ะคือถ้าไม่ได้ก็คิดสูตรให้อาหารวัวให้วัวมันกินจนเราพอใจอ่ะอันนี้ใช้เวลาเป็นปีนะครับคือเดี๋ยวก็ลดอันนี้เดี๋ยวลดพันธัญพืชนี้เดี๋ยวเพิ่มอันนี้อันนี้เริ่มแต่แรกเลยแล้วพอมาทำเมนูแต่ละอันเนี่ยแบบสี่ห้าเดือนปีหนึ่งกว่าจะได้อย่างเงี้ยคือชิมแล้วชิมอีกชิมแล้วชิมอีกผม
ครับ
overweight ไปยี่สิบกว่าโลเงี้ยเพื่อเพื่อที่เพื่อที่จะมันต้องมันไม่ยอมอะครับคือคือไม่ได้แบบอยาก
ต้องได้เลยฮะ
เออมันต้องมันต้องเราไม่ต้องโกหกตัวเองก่อนนะว่าเราต้องชอบและชอบมันจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวคนก็โอเคแล้ววะ อย่างเงี้ยผมผมผมไม่ไม่ยอมอันนี้เครดิตเดียวที่ผมทำได้แล้วผมก็แนะนำว่าไม่ได้ทุกธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าสมัยผมทำงานดนตรีงานงานศิลปะเหมือนกันผมจะไม่ยอมที่จะปล่อยงานไปแล้วผมยอมรื้อทิ้งหมดเลยถ้าเกิดมันผมไม่รัก ที่จะเปล่งเสียงออกมากับสิ่งที่ผมร้องที่ผมเขียนเนี่ยมันไม่ได้อะคือมันหลอกตัวเองไม่ได้ผมว่าทุกธุรกิจถ้าคนมีจันผมไม่ผมคิดว่านี่เป็นจรรยาบรรณนะ คือ อย่าไปมองผม ผมอาจจะคิดผิดนะ และอาจจะโตช้าเพราะว่าคุณภาพมันใช้เวลาแล้วมันใช้การเสียทุนทรัพย์เยอะมากเลยกว่าจะกว่าจะได้มา
ทดสอบอะไรอย่างนี้นะฮะกว่าจะได้แต่ละเมนู
เออเออเออเพราะผมไม่ผมไม่ได้คิดแบบเออธุรกิจแล้วคิดเป็นตัวเลขแล้วก็โกยแล้วมันอันนั้นมันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่คนจะเลือกได้แต่ทางของผมคือผมว่ามันทำยังไงให้มันคนรักเราจริงเอ่อคนรักสินค้าที่เราเราให้เขาจริงแล้วมันจะอยู่เป็นอมตะมันจะอยู่เป็นสิ่งที่ยาวแล้วมันจะเป็นสิ่งที่มันเขาจำในหัวใจบางเขาอาจจะกินร้านเรา สองสามครั้งเขาเบื่อแล้วเขาไปกินร้านอื่นซึ่งก็เป็นสิ่งที่
อืม
เป็นธรรมชาตินะแต่วันหนึ่งเฮ้ยคิดถึงแล้วแท้ว่ะเพราะเขาคิดถึงรสชาติอันเนี้ย
ครับ
เขาก็จะกลับมากินอีก ผมไม่ต้องการให้ใครมากินผมตลอดเวลาหรอกแต่ว่าถ้าเขาคิดถึงมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วหลายๆคนคิดถึงเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เรา
อืม
เราทุ่มกับความจริงใจกับเรากับกับตัวผลงานของเราแค่นั้นที่เหลือมันเรื่องของโอกาสที่พระเจ้าให้แค่นั้นเองครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นชัดเจนทุ่มเทกับสิ่งที่เราทำถ้าเกิดไม่ดีเราจะไม่ปล่อยให้ออกจากร้านเนื้อแท้เด็ดขาด
ไม่ ไม่ ค่ะข้อเสียของวิธีการคิดอย่างนี้คือ
แน่นอนเลย ครับ
เสียเวลา แน่นอนเสียเวลาแน่นอนและเสีย
ครับ
งบงบประมาณใน อาร์ แอนด์ ดี แน่นอน Research Development เพียบเพราะฉะนั้น
อืมอืม
แต่สิ่งที่คุณจะได้มาคือ ผ่านไปสิบปียี่สิบปีคนก็ยังติดตามผลงานของเราอยู่ดี เพราะว่าเขาเขาเชื่อว่าเขาเขาเขารักมันแล้วเขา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 ลืมไปแล้วว่า คนอาจจะลืมไปเลยว่าผมไม่เคยเป็นนักร้อง <laughs> ถ้ากิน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 ร้านของผมก็ไม่ได้คิดว่ากินเป็นนักร้องร้องหรอกตอนแรกเข้ามาเขาจะมาคิดเออเป็นนักร้องก็กินลองดูร้านเขาดิแต่พอกินนี่เขาลืมไปแล้วล่ะผมว่าเขาจะต้อง คิดถึงตัวกะเพราของผมหรือ เกาเหลาผมมากกว่า
คิดถึงกะเพราของเนื้อแท้เออ
ใช่เขาลืมผมไปแล้วล่ะ
ครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือจากวิกฤตโควิดที่มันเกิดขึ้นฮะต้องมีการล็อกดาวน์มาเดือนกว่าๆแนวทางต่างๆที่เราใช้ในการรับมือวิกฤตครับพี่โตรวมถึงเรื่องของผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันสะเทือนต่อเราอย่างไรบ้างครับพี่โตครับ
เอ่ออย่างที่บอกโอกาสพระเจ้าให้คือก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยคนรู้จักกันเนื้อแท้เอ่อแบบ
อืม
แบบกระแสมัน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 บุ้มขึ้นมาเลยปากต่อปากแล้วคนก็มาต่อคิวทีแบบร้อยกว่าคิวเงี้ย
ครับ เยอะมาก <laughs> ผมเห็นภาพเยอะมากจริง
เยอะมาก ครับคือแบบผมก็กลัวมันจะมีเรื่องกันมากเลยเพราะคนโมโหด้วย ผมผมกลัวมากเลยคือคือคนเวลาคนโมโหหิวนะแต่ทีนี้
ครับ <laughs>
เอ่อพอมันมาอย่างนี้แล้วมันก็วูบไปเลยเพราะว่าทุกอย่างมันถูกล็อกดาวน์ ผมก็ได้เปรียบตรงที่คนรู้จักผม แล้วก็ก็เลยก็อย่างที่อย่างที่ว่าคือเราก็ต้องมาคิดใหม่เรื่องการ
อืมอืม
deliver พอคนรู้จักคนก็คิดถึงพอคนคิดถึงคนก็อยากกินทำไงเราก็ต้องไปส่งเขาที่บ้าน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ยอดขายหายไหมหาย
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ก็เหลืออยู่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมยังโอเคตรงที่ว่าผมยัง สามารถมีเงินพอดีพอดีพอดีที่จะ รันโรงงานโรงโรงงานโรงชำแหละแล้วก็ พนักงานทั้งหมดสองร้อยกว่าชีวิตเนี่ยยังมีเงินเดือนโดยที่เขาไม่สะเทือน
ครับ
แล้วผมเองก็ผมยังมีเงินเดือนที่ไม่สะเทือน
อ๋อ
แต่ว่าหนี้มันไม่มียังยังคืนหนี้ไม่ได้อีกอีกเยอะเพราะฉะนั้นเรา sustain ตรงนี้ได้แล้วก็ทุกคนทุกคนยังยังอยู่ได้เนี่ย
ครับ
ก็เดือนสองเดือนที่ผ่านมาผมก็ ก็ประมาณนี้ก่อน นะครับแล้วแล้วก็
อืมอืม
อินชาอัลลอฮ์โอกาสมันก็จะมาตามตาม step นะผม ไม่มีปัญหาครับแล้วก็แล้วก็ค่อยๆเรื่องนี้ค่อยๆคืนกันไปแล้วก็ ทุกคนถ้าทุกคนแข็งแรงอยู่กันได้หมดสำคัญที่ที่ลูกน้องแล้วก็คนทำงานกับเราไม่ไม่สะเทือนเนี่ยผมว่ามัน มันเป็น ผมว่าทุกคนขอแค่นี้ก่อนนะช่วงนี้
อืมอืม
วันนี้พอปลดล็อกวันนี้ ที่ร้านวันนี้ที่หนองจอกผมเพิ่งกลับมา ก็
ครับ
ก็เนี่ยก็เริ่มมาต่อคิวอีกแล้ว นะครับเริ่มต่อคิวอีกแล้วนะครับแต่ก็พยายามจะจัดหมวดหมู่ให้มันระวังยังต้องระวังอยู่ต่อให้ยอด
ครับครับ
ประเทศคนติดมันมันไม่ได้เพิ่มมันมาจากข้างนอกเดี๋ยวถ้าที่ดูใน static ผมจะดู statistic
อืม
เสมอเสมอนะครับเอ่อก็ ก็โอเคคนยังมันมัน ได้แค่ไหนแค่นั้นนะตอนนี้เราทำให้ดีที่สุดอย่างที่บอกผมผมไม่สามารถสร้างโอกาสและได้นะครับอืม
อืมฮึแต่เราก็ยังดูแลลูกน้องหรือว่าบรรดาลูกจ้างของเราได้ได้ได้อย่างตลอดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครบครับ อ่าเหมือนเหมือนไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับสำหรับเอ่อสำหรับบริษัทผมคือเงินเดือนยังได้เหมือนเดิมไม่มีการตัดลูกน้องหลายคนก็มาบอกว่าพี่ตัดเงินเดือนผมครึ่งหนึ่งก็ได้นะ
อ๋อ
เข้ามามาประชุมกันแล้วมาหลายคนแล้วพี่ตัดตัดผมไปเลยครึ่งหนึ่งผมบอกไม่ต้อง
ครับ
ถ้าเราให้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยตัดกัน
อืม
คือถ้ามันยอดมันไม่ไม่มีสามารถให้ได้เดี๋ยวเราบอกเองแต่ถ้ายังให้ทุกคนเต็มได้ก็ยังให้ต่อไปมันอยู่ไปเถอะเอาเอาทำให้เต็มที่
อืม
ทำให้เต็มที่ผมขอแค่นี้แหละ
อืม
มันก็ไม่
ครับ
ก็ก็โอเคครับโอเคครับ
สิ่งพี่โตคือดูให้ความสำคัญกับเรื่องบุคลากรในร้านเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ที่แบบมีความชำนาญของร้านเรามากๆเลยก็คือจะเน้นการดูแลไปถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงที่สุดจริง
อ๋ออันนั้น ใช่อันนั้นมันมาก่อนนะมันอันนั้นมันก่อนเลยเลยนะคือผม ผมไม่ได้ทำธุรกิจอย่างที่บอกมันเป็น community ของผมอันนี้มันเป็นพวกผมมันเป็นพี่น้องของผมเอ่อมันมาก่อนธุรกิจ คือความถูกต้องความนี้มาก่อนถ้ามันทำธุรกิจแล้วมันผิดจรรยาบรรณผิดหลักการศาสนาผมเหมือนที่ผมเคยเป็นนักร้องผมเลิกทันที ผมยอมทิ้งผมไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะคือถ้ามันผิด มันผิด อันนี้คือคือผมเป็นคนอย่างเงี้ยคือถ้ามันผมรู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติและทำความเสื่อมเสียให้สังคมให้กับพรรคพวกตัวเองผมผมผมเลิกทันทีฉะนั้นอันนี้สำคัญก่อนที่จะได้เงินเนี่ยเงินมันเป็นสิ่งพลอยผลพลอยได้นะแต่ว่าการ
ๆอืม
ได้เงินมาโดยความชอบธรรมโดยทำให้เกิดสิ่งที่ดีสำหรับคนใกล้ตัวและต่อไปอินชาอัลลอฮ์สำหรับคนไกลตัวอันนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้คือคีย์อันนี้คือทุกอย่างของผมคือการที่ทำให้ตรงนี้ต้องดีก่อน
อืมอืม ครับ
ตอนนี้อันนี้สำคัญที่สุดยิ่งกว่าวัวยิ่งกว่าเงินยิ่งกว่า
อืม ครับ
ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเจตนารมณ์แรกมันก็เลยผมก็เลยจะซีเรียสเรื่องตรงนี้นึงว่าทุกคนต้องไม่สะเทือนก่อนอย่างที่บอกเมื่อกี้
อ่า
ก็ตกใจใช่ไหมถ้าลูกน้องบอกว่าขอตัดเงินเดือนเองตัวเองคือ
ครับเข้าใจ
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ได้มาจากการที่เรา
เออ
เราให้ใจหัวใจคนคนจะเข้าใจถึงหัวใจเราใช่มันไม่ต้องไม่ต้องขอให้ลดเงินเดือนมานั่งแก้ตัวไม่ต้องอะครับ
ให้ใจครับ อืม
มันมันเป็นธรรมชาติผมว่าคนเราสัมผัสกันได้ถ้าเรามีความจริงใจให้ให้กับเขาเขาก็ต้องมีคิดเผื่อเราทันที นะครับอันนี้อันนี้สำคัญที่สุดครับ
อืม
มันเป็นโมเดลที่ทำให้คนผมคิดว่าผมเผื่อว่าจะ
ครับ ก็สิ่งที่ได้กลับมา
เออมันมันเป็นโมเดลที่ผมอยากจะทำให้ ให้ตัวเองก่อนแล้วก็ทำให้คนอื่น ดูเป็นโมเดลตัวอย่างถ้าสังคมมีธุรกิจที่เอาหัวใจคนมาเป็นหลักก่อนนะไม่ใช่เอาเอาผลกำไรมาก่อนเนี่ยหรือไม่ต้องการพึ่งผลกำไรให้เยอะเนี่ยอย่าคิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียวมันเงินมันซื้อใจไม่ได้นะคือถ้าคนเอาโมเดลนี้ไปเริ่มไปใช้แล้วถ้าผมประสบความสำเร็จจริงๆจริงๆเลยอ่ะ
อืม ครับ อืมอืม ครับ
ผมว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนนี่เริ่มทำธุรกิจโดยมีจรรยาบรรณ มาก่อน จริงๆไม่ใช่ propaganda ว่ามีมีจรรยาบรรณคือจริงๆอ่ะมีเจตนาที่ทำ ธุรกิจที่มีจรรยาบรรณจริงมันจะทำให้สังคมในเมืองไทยมันมีความดีงามมากขึ้น
อย่างตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็ที่จะทำธุรกิจแล้วก็เจอหนักเหมือนกันเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าเรามี message ที่อยากจะสื่อไปได้แนวทางของเราที่จะรอดพ้นจากวิกฤตการณ์อย่างตอนนี้ไปได้เนี่ยพี่โตโตคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้
อันนี้ผมเห็นนะหลายๆอย่างในสังคมดีขึ้นเพราะฉะนั้นบางอย่างมันต้อง
อืม
sacrifice ก็คือต้องต้องต้องยอมเพื่อให้สังคมดีขึ้นถ้าสังคมมันดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อดิมันจะต้องเราจะต้องดีขึ้นตามมาแต่ว่าเราจะได้ตลอดเวลานะมันไม่ได้ใจเย็นๆเพราะว่า ตกเมื่อไหร่ยังไงมันก็ต้องมีจังหวะขึ้นความลำบากมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีความสบายมาตามมาเสมอ
ครับโอเคชัดเจนมากครับวันนี้พี่โตขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่โตฝากทางร้านนะครับว่าร้านของเรากลับมาเปิดดำเนินการยังไงบ้างเผื่อผู้ฟังสนใจอยากจะติดตามครับ
ครับผม ร้านเรากลับมาเหมือนเดิมนะครับที่หนองจอกนะครับแล้วก็ Steak and Burger ที่ บางกะปิแล้วก็ เอ็ม บี เค ชั้นหกที่ The Beef Master ชั้นหกนะครับไปทานได้นะครับสเต็กทั้งหมดเมนูเหมือนเดิมหมดนะครับแล้วก็สามย่านก็ได้เหมือนเดิมแล้วก็ติดตาม เอ่อ Delivery เพิ่มจะเปิดประมาณอีกสัก สามอาทิตย์ที่นนทบุรีลองติดตามในในเพจในใน ไลน์ แอด แล้วก็ดูเดี๋ยวมีสาขาเพิ่มนะครับสำหรับคนอยู่แถวโซนนนทบุรีเนี่ยสามารถสั่ง Deliver ส่งฟรีในในในรัศมีตรงนั้นได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวติดตามเพิ่มอีกสามจุดใหญ่ๆที่เรากำลัง ออกแบบแล้วก็ดีไซน์เพื่อให้ไม่ต้องไปอัดอยู่ที่ หนองจอกนะครับในในห้างซึ่งมีรถจอดมี
หนองจอก
อ่าตอนนี้ทุกคนไปอัดอยู่ที่หนองจอกกันเดียวแล้วผมกลัวจะทะเลาะกันมากอย่าทะเลาะกันนะขอร้องนะครับ เข้าใจว่าหิวนะคือคือ
ครับ
คือผม ผมก็เลยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีที่ซีคอนจะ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 ขยายร้านนะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีกสองที่ผมขอไม่บอกติดตามเรื่อยๆรบกวนถ้าฝาก
ครับ
แอดเพจเพจ
เออ
Facebook เนื้อแท้จะได้รู้ว่าเราทำอะไรอยู่
ครับอืม
เดี๋ยวจะเริ่มมีโปรโมชั่นหลายๆอย่างให้คนให้คนได้รู้ว่าเอ้ยมันมีอะไรให้สนุกสนุกให้เล่นกันบ้างนะครับ
อืมอืม
ฝากแค่นี้ครับขอบคุณที่ทุกคน
อืมอืม
เชื่อมั่นแล้วก็แล้วก็สนับสนุนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนี่ นะครับชัดเจนไหมครับแนวทางการทำธุรกิจของพี่โตนะครับ Company B เนื้อแท้แล้วก็ The Beef Master นะครับถือว่าตอนนี้กลับมาคลายล็อกแล้วนะครับสามารถเปิดดำเนินการไปเยี่ยมชมเยี่ยมชิมกันได้ทุกสาขาเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โตมากครับ
ขอบคุณมากครับผม